เข้าใหม่ไมล์แค่ 34,000นะครับแล้วสวยสภาพนางฟ้าเลยนะครับในเดือนมกราและกุมภาที่เปิดปี 69 มาเนี่ยคันนี้สวยสุดครับที่เข้ามาที่เพชรยนต์นะครับใครอยากรู้ว่าสวยยังไงผมอยากให้คุณดูให้จบนะครับผ่อนแค่ 12,000 กลางๆนะครับใบปอศูนย์ห้อยอยู่ไมล์แท้ไมล์เดิมครับแค่ 30,000 กว่าๆนะ 34,000นะใครหา Camry มือ 2 สักคันสภาพสวยนางฟ้าแล้วผมกล้าท้าเลยในตลาดรถไม่มีสวยกว่านี้แล้วใครสนใจอยู่ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ ครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจ Camry มือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับกลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับสุวินทวงศ์46ครับสำนักงานแห่งใหม่นะวันนี้ครับผมมี Camry อีกหนึ่งคันเพิ่งเข้ามาจอดนะครับเมื่อวานตอนเย็นๆนะครับวันนี้วันที่8นะครับแจ้งนิดนึงอย่าลืมไปเลือกตั้งนะครับผมถ่ายวันที่8ครับตอนนี้ประมาณ7 โมงกว่านะครับถ่ายเสร็จผมก็จะกลับบ้านนะครับไปทานข้าวอะไรแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะไปเลือกตั้งเหมือนกันนะครับอย่าลืมใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับอ่ะก็เดี๋ยวถ่ายเสร็จไปเลือกตั้งกันนะแต่เดี๋ยวมาถ่ายรีวิวคันนี้ให้พี่ๆรับชมก่อนนะสำหรับ Camry เข้าใหม่ไมล์แค่ 34,000 กิโลนะครับเป็น Camry 2.0 รุ่น G ครับปี 19 นะครับผลิตเดือน November นะ ผลิตปลายปีสุดๆเลยนะครับแล้วก็จดทะเบียนปี 20 ครับไมล์แค่ 30,000 เป็นรถประจำตำแหน่งนะครับเช็คศูนย์ทุกระยะอยู่แล้วนะครับและตามที่บอกไปแลกรับเข้าใหม่แต่สภาพสวยกริบแบบนี้มาไม่บ่อยนะครับส่วนใหญ่ถ้าคุณเป็น FC ติดตามช่องเพชรยนต์เนี่ยพวกรถประจำตำแหน่งเราคัดเกรด A มาอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่ไมล์อ่ะมันก็จะอยู่ประมาณเท่าไหร่ 70,000 80,000 90,000 100,000 แสนแสนต้นแสนกลางใช่ไหมแต่คันนี้ไมล์ 30,000 ครับเราสู้ราคามานะราคามันก็ต้องตึงกว่าพวกคันไมล์เยอะอยู่แล้วใช่ไหมแต่นะครับเราได้เป็นรถแบบผมว่าเกรด 3A อ่ะนะเกรดตอง A อ่ะนะครับ รถสวยครับสภาพแรกรับแบบ แทบไม่มีตำหนิ นะครับวิ่งน้อย นะใครหาอยู่ครับปีประมาณนี้โฉมหน้าตาประมาณนี้แลกรับเข้าใหม่ต้นน้ำเราดีเราสู้ราคามานะครับดังนั้นลูกค้าสู้ราคากับเราด้วยนะคันนี้ราคาอยู่ 749,000 ครับฟรีดาวขอเครดิตดีเลยสกอร์ A สกอร์ B คุณฟรีดาวนะ คุณจะผ่อนอยู่แค่ประมาณ 12,600 ตลอดสัญญาครับนะทะเบียน 6370 ได้ทะเบียนนี้ไปเลยเป็นรถประจำตำแหน่งครับชื่อบริษัทมือเดียวไม่มีชื่อบุคคลครอบครองนะครับกุญแจสำรองครบสภาพแรกรับใช้คำว่าสวยนางฟ้านะครับแล้วก็ไมล์แค่ 34,000 ครับนะสนใจรีบทักเข้ามาเพราะมั่นใจครับไมล์น้อยๆแบบนี้ลูกค้าหากันเขาสู้ราคาอยู่แล้วนะครับเพราะว่า คุณลองคิดดูดิไมล์ 30,000 กับไมล์ 150,000 ราคา diff กันอาจจะ 2-3 หมื่นนะเป็นผมผมก็เอาไมล์น้อยนะเพราะว่าระยะเวลาที่เขาใช้จริงแบบสตาร์ทอยู่บนท้องถนนนะมันน้อยกว่าแบบผมว่าน่าจะ 4-5 เท่าเลยนะเพราะไมล์มันต่างกันเยอะนะครับมาดูด้านหน้าครับ ด้านหน้านะโคมไฟครับโฉมนี้ 2.0G ได้เป็นไฟแบบ LED projector พร้อม Daylight ครับเซ็นเซอร์หน้ามีแล้ว 2 จุดมีไฟตัดหมอกครับและ gen นี้เนี่ยเป็น TNGA โฉมแรกครับการยึดเกาะถนนดีขับดีนะครับอัตราการสิ้นเปลืองจะอยู่ประมาณสัก 14-15 โลลิตรครับ ด้านหน้ากันชนนะครับสีออกเทา glossy ครับ รถสวยน่าใช้ครับตามที่บอกสภาพสวยนางฟ้านะครับด้านข้างครับโป่งซุ้มล้อไม่มี รอยลักยิ้มนะครับไม่มีรอยบุบใดๆนะครับล้อแม็กนะครับได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับไฟไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวครับสภาพสวยสันเหลี่ยมโคมฝากระโปรงครับ นี่ไม่มีรอยลักยิ้มใดๆนะครับใครหาอยู่มาจับมาจองได้ภาษีโอ้โห70เรียบร้อย นะตามที่บอกรถมัน November นะครับแล้วมันก็เริ่มจดทะเบียนตอนมกรา นะแล้วก็นี่ครับกระจกครับของเดิมไม่มีเปลี่ยนไม่มีแตกไม่มีร้าวครับสภาพดีนะครับมีในส่วนของด้านข้างนี่ มีไฟเลี้ยวด้านข้างให้นะครับมี blind spot monitor ให้แล้วนะใครจะมาแซงจะมีไฟส้มๆเตือนนะครับผมใช้รถนะครับของโตโยต้าเหมือนกันนะครับผมชอบนะไอ้ blind spot เนี่ยเราใช้แค่หางตาเรานะมันมีไฟส้มๆขึ้นเตือนเนี่ยเรารู้เลยเดี๋ยวจะมีรถผ่านมาแล้วนะเราก็ต้องระวังประมาณนี้นะครับใช้ดีครับ คุณดูสันเหลี่ยมคมฝากระโปรงดิ นะครับแล้วก็โป่งซุ้มล้อหลังอ่ะยางก็ยาง Bridgestone นะผมบอกเลยคันนี้ใครได้ไปครับคุณคุ้มค่าคุ้มราคาครับคุณได้รถหน่วยงานครับประจำตำแหน่งไม่มีชนหนักพลิกคว่ำครับและ ในเรื่องของไมล์ครับแค่ 34,000 นะครับปี 19 ผลิตปลายปีจดทะเบียนปี 20 ครับ นะ749ฟรีดาวผ่อนอยู่ 12,000 กว่าเองนะครับน่าใช้ครับ นะทะเบียนก็ได้เป็นทะเบียนนี้ไปเลยไม่ได้ขอเปลี่ยนคืนนะอ่ะด้านท้ายกันบ้างแถบเบาๆนะครับเขาจะมีโช้คครับเด้งขึ้นเปิดแบบนี้นะสำหรับ Camry ครับพื้นที่สัมภาระหลังครับกว้างขวางนะบรรจุของนะครับหรือนะครับวางในส่วนของ พวก อุปกรณ์อะไรต่างๆของเราเนาะนะครับเก็บของพวกกระเป๋าเดินทางได้เยอะเลยนี่โครงสร้างด้านหลังเดิมครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอยู่แล้วนะล้อสำรองเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบครับนี่ล้อสำรองไม่เคยใช้เลยนะ มีไอเขาเรียกว่าขีบแดงอยู่เลยนะครับโครงสร้างด้านหลังครับไม่มีชนนะไม่มีรอยพ่นทับไม่มีรอยออกนะครับ คันนี้การันตีซื้อได้ครับนะผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่เพชรยนต์นะผมมีใบ cer นะครับมีใบประกอบวิชาชีพการตรวจรถครับเช็คให้พี่ก่อน1ครั้งแล้วเดี๋ยวใครจองเข้ามาผมมีชิคมาตรวจรถให้อีกนะครับ215 จุด body ภายนอกห้องโดยสารภายในระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์และเกียร์และโครงสร้างหลักตรวจให้ออกใบ cer ใบการันตีผ่านทางไลน์ให้นะครับค่าตรวจคันละ 1,600 นะครับบริษัทตรวจให้ฟรีทุกคัน มาดูด้านหลังฝั่งนี้โป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทครับ body สวยนะคันนี้ค่อยคุณดูภายนอกนะครับผมบอกเลยว่าแทบไม่ต้องเก็บงานอะไรเลยนะ สภาพดีนะเอาไปขัดสีอีกรอบนะก็สามารถ ดูแลภายนอกได้ครบแล้วนะครับเพราะเราตามที่บอกครับเราสู้ราคานะครับซื้อมาราคาตึงมากคันนี้นะแต่เราก็อยากให้ลูกค้านะครับมีไมล์น้อยๆสภาพสวยนางฟ้าไว้ใช้งานนะครับไมล์ 34,000 นะครับปี 19 ปลายปีจด 20 ครับ749 ผ่อน 12,000 กว่ามีบริการไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2% กว่าๆเองมาดูภายในกุญแจเป็น keyless นะโอ้โหตามที่บอกไมล์มันน้อยเนาะเบาะมันเลยแน่นมากตึงมากนะครับเบาะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้า มีใบปอดศูนย์ห้อยอยู่ในรถด้วยนะครับมี Memory Seat แล้วนะครับ กระจกเป็น All Auto ครับ นี่นะ ฟังก์ชันผมว่าฟังก์ชันมาตรฐานที่รถคันหนึ่งควรจะมีคันนี้มันมีครบแล้วนะแล้วมันได้แบบเป็นเบนซินนะครับ แล้วเบาะเขาใหญ่ครับ หนาใหญ่นุ่มนั่งสบายนะครับ แล้วก็หนังเบาะของโตโยต้านะครับ มันทนนะครับ การขาดฉีกขาดเนี่ยมันยาก นะครับ นี่มี RCTA นะครับ Blind Spot พวงมาลัย multifunction มี cruise control ให้คุณแล้ว นะครับใครหาอยู่ครับนี่ไมล์แท้ไมล์เดิมนี่34,000นะครับ จอเป็น touch screen นะมีจอ touch screen ครับ แล้วก็ นี่มีกล้องถอย ให้คุณครบถ้วนเลยนะครับใครหา Camry สักคันครับ สภาพดีๆนะ มีกระจกตัดแสงออโต้ครับ มีที่เก็บแว่นตากันแดดนะครับ ตรงนี้ยังไม่แกะเลยพลาสติกนะ กุญแจ2ดอกครบครับ มีกุญแจสำรองให้ครบเลย นะคุ้มครับคันนี้นะครับ ใครหารถสเปคแบบสวยเทพนะ สวยนางฟ้านะครับ ในวงการรถมือสองนะ สวยนางฟ้านะครับ สวยเทพนะครับ คันนี้เลยนะครับนะไม่ได้มาบ่อยๆนะครับ ไมล์น้อยๆและสภาพกริบแบบนี้ ตรงนี้มีในส่วนของ wireless charge ให้ 1 จุดด้วยนะครับ มี wireless charge ให้แล้วนะครับ แล้วก็เกียร์ครับเป็นแบบเส้นตรงแบบนี้เนาะ ECVT เบรกมือปรับไฟฟ้า เราสามารถปรับเบาะไฟฟ้าจากตรงนี้ได้แล้วก็ด้านข้างก็ได้นะครับ เบาะแน่นมากตึงมากแอร์แบ็ก7ใบครับ มีรอบคันนะครับหาอยู่ครับ รีบมาจับมาจองได้นะ ไม่ผิดหวังครับ การันตีนะครับ รถสวยสภาพดีแบบนี้มีที่เพชรยนต์นะทักเข้ามา 0659513374 ครับ ด้านหลังเบาะแน่นตึง ตึงเปรี้ยนะครับ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดนิดหน่อยนะ เช็ดนะครับ ด้านหลังมีม่านไฟฟ้าครับ มีที่วางในส่วนของแก้วน้ำเนาะที่วางศอกนะครับ แล้วก็แอร์หลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์หลังมีม่านข้างให้คุณแบบนี้ด้วยนะ ซ้ายขวา มีม่านข้างนะครับ แล้วก็จะมีม่านหลังเป็นแบบไฟฟ้าให้แล้ว ม่านหลังเราสามารถตั้งแบบออโต้ได้นะครับ มาดูด้านหน้าครับ คอนโซลสีดำนะครับ สวยครับ แล้วก็ด้านบน ไม่มีรอยยัน ไม่มีรอยเจิมใดๆนะครับ แอร์หลังนะ พร้อมที่ชาร์จ USB A อีก 2 จุดนะครับ แอร์แบ็กหลังมีซ้ายมีขวาครับ ตรงนี้ก็มีไฟเป็นแบบLED นะครับ ให้คุณนะซ้ายขวา อ่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะ คันนี้นั่งสบายครับ นั่งสบายแล้วก็เบาะแน่นตึงสะอาดเหมือนคุณได้รถใหม่เลยอะนะครับ แต่มันเป็นปี 19 ปลายจุด20 นะ ใครหา Camry ครับ gen นี้ไว้ใช้งานต่อ ฟรีดาวน์คุณผ่อน12,000กลางๆนะ12,600อะไรเงี้ยนะแต่ถ้าคุณมีดาวน์ค่างวดก็จะถูกลงนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2%กว่า ทักมาปรึกษากันได้ครับ เบอร์โทรด้านล่าง Line ID ด้านล่างนะ ผมตอบแชทเอง ผมรับสายเองครับ ติดต่อหาผมเป็นผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงครับ ด้วยประสบการณ์นะครับ อยู่เพชรยนต์มาประมาณ 4 ปีแล้วนะครับ เห็นรถมาเยอะ คันนี้ผมว่าอันดับต้นๆแล้วกันนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างนะ มกรากุมภาที่ผ่านมา ถ้ารถเข้ามานะ แล้วผมว่าสวยสุดคือคันนี้นะ อ่ะผมใช้คำนี้เลยนะ เนี่ยมกราที่ผ่านมากับกุมภานะครับ ผ่านมาประมาณ 8 วันเนี่ย รถที่เข้าบริษัท สวยที่สุดคือคันนี้นะ แบบแรกรับนะครับ คุณดูด้านบน ไม่มีรอยแบบเลอะไม่มีรอยยันเลยนะสภาพสวยกริบแบบนี้มาไม่บ่อยนะครับนะในปีนี้เนี่ย69เนี่ยคันเนี้ยแรกรับแบบสวยสุดแล้วนะใครสนใจเบอร์ด้านล่างครับทักมาปรึกษาขอข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้มาเดี๋ยวพาพี่ๆมารับชมโครงสร้างหลักของตัวรถกันดีกว่าตะกี้เราดูภายนอกไปแล้วภายในไปแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพามาดูครับสำหรับ ในส่วนของโครงสร้าง นี่หัวน็อต นะครับไม่มีรอยแกะครับขันไขขยับไม่มีรอยสนิมใดๆนะ สวยมากครับคันนี้ นะสภาพกริปแบบนี้นะครับรีบมาจับมาจองกันนะอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับซื้อสดได้ครับจัดไฟแนนซ์ได้ครับทักมาปรึกษาเป็กผู้จัดการฝ่ายขายได้โดยตรงที่เบอร์ด้านล่างรอยหนีบชุบเบาะสีครับสปอตเมนอาร์คสันเลี่ยม ตรงเนี้ยเนาะสีเดิมครับ นะไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับเพราะว่าขับน้อยนะครับไม่ค่อยได้ขับเลยนะคันนี้ไมล์แค่ 34,000 ครับด้านบนหลังคาไม่มีรอยบุบใดๆนะพยายามรีวิวให้ละเอียดนะครับเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับต้องบอกงี้ว่า รถมือสองคุณซื้อที่ไหนก็ได้แต่ถ้าคุณอยากได้คุณภาพเกรด A นะครับแบบเอาไปใช้งานต่อสบายใจนะครับมาที่เพชรยนต์ได้นะ รถ1คันนะครับรถมือสองนั่นแหละ1คันเนี่ยเราใช้งานอีกหลัก10ปี15ปีนะครับมันอยู่กับเรานานนะถ้าคุณซื้อแบบเน้นราคาถูกๆอย่างเดียวอะนะครับแต่ไม่ได้เช็ครายละเอียดของคุณภาพนะครับมันเดี๋ยวเสียใจทีหลังนะมาซื้อที่เพชรยนต์ดีกว่าสบายใจได้ครับความเชื่อมั่นสำคัญนะครับเปิดมา26ปีแล้วนะครับมีรถคุณดูดินะมีมากกว่า400คันนะครับเราคัดเกรด A ทุกคันนะครับถ้าเราไม่คุณภาพดีจริงนะเรา อยู่ได้ไม่นานถึง26ปีนะครับเราก็ไม่ได้แบบเปิดสาขาเพิ่มอะไรแบบนี้นะ เราเน้นรถเกรด A นะครับสภาพสวยนางฟ้าใครหาอยู่ครับคันนี้ทักเข้ามาได้นะ0659513374ครับ LINE @PEK152 มาดูแผ่นเพลทกันนี่ November นะปลายปี 19นะครับหัวน็อตสติ๊กเกอร์มอกไม่มีคราบสนิมนะครับไม่มีคราบฝุ่นใดๆนะสภาพสวยเลยนะครับไม่มีรอยประแจแกะขันไก่ขยับครับกระจกเดิมโครงสร้างเดิมครับโอ้สวยนางฟ้านะครับใครหาสวยกว่านี้นะใครมีรถอ่ะปีแบบประมาณเนี้ยนะครับแล้วก็ไมล์ประมาณเนี้ยแล้วสวยกว่าผมนะคุณทักมาหน่อยนะผมอยากเห็นนะครับเพราะคันนี้ผมมั่นใจครับนะครับเนี่ยมกรากุมภาที่ผ่านมาเนี่ย คันนี้สภาพแรกรับนี่กริปสุดแล้วนะครับและมันเป็น Camry ครับนะ Camry เป็นรถที่บ่งบอก ในเรื่องของบุคลิกภาพสถานะเราใช่ไหมเอาไปใช้งานครับคันนี้ 700,000 กว่าบาทเพราะป้ายแดงมันออกมาประมาณ1,440,000นะตอนนี้เหลือ749ก็หายไปประมาณครึ่งหนึ่งคุ้มครับเอาไปใช้งานต่อยาวๆคุ้มๆแบบ Camry มาดูนะครับหัวน็อตคุณดูดิ ไม่มีรอยใครมาแกะนะไม่มีรอยใครมาไขเลย นะไทยจอๆนะครับให้คุณดูแบบนี้เบ้าโช้คเดิมแน่นอนไม่มีคราบสนิม โคตรสวยอ่ะผมใช้คำนี้เลยนะครับเนี่ยปั๊ม H นะครับด้านบนซีลเรียบครับสีข้างในตรงนี้ด้านตรงนี้เงานิดนึงเนี่ยอ่ะตามสเปคแบบเดิมโรงงานเลยสติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบครับแล้วคุณดูหัวน็อตฝั่งนี้ดิ เป็นไงกริปไหม นะครับหากริปกว่านี้ไม่มีแล้วนะครับใครหาอยู่คันนี้ครับรีบมาจับมาจองได้นะครับ 065 951 3374 ครับ Line @pek152 ครับนะเครื่องยนต์ก็ปกติดี นะย้ำอีกทีครับ Camry 2.0 รุ่น G ครับเข้ามาใหม่สวยสภาพนางฟ้าครับนะ479ฟรีดาวผ่อน 12,600 นะครับเบอร์ด้านล่างครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาได้เลยนะกดเบอร์ครับ 065 951 3374 Line @pek152 ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ